สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ สาวบ้านฮี channel ก็พามาชมน้ำพุ ในใจกลางทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีค่ะ บรรยากาศวันนี้ดีมากจ้า ผู้คนเยอะแยะค่ะ มาเที่ยวงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีค่ะ ทุ่งดอกบัวงามนะพี่น้องเนาะ แม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลายค่ะ พักผ่อนประจำ
อยู่ทุ่งศรีเมือง อยู่ในกลางทุ่ง อยู่แถวน้ำพุ
แล้วพี่ตัวเขาอยู่หม่องน้ำพุพี่อะ
ทุ่งศรีเมืองพี่
ทุ่งศรีเมืองเปิ้นว่า
แถวศาลหลักเมืองพี่
แถวศาลหลักเมืองนั่นบ่
ในอันนี้นะ
หม่องมีน้ำพุหลายๆนี่
ที่เป็นเต็นท์ขาวๆนี่
เปิ้นมันยังจัก
อยู่แถวทุ่งนี่นะ ที่หม่องเขาเจ้าอันนั่งแถวเป็น <laughs> หม่องม้านั่งนี่ ย่างเข้ามาพี่ ในทุ่งพี่